สองสี่หกแปดสิบอันนี้สิบสามไหมนี่
สวัสดีค่ะ เบิ่งพากันเล่นเกมเลยค่ะวันนี้ทั้งสองวงเลย
สองสี่หกแปดสิบ
สอง
สี่สองสี่
สิบสาม
สิบสามต้องออกคนหนึ่งค่ะ ออกคนหนึ่งไปค่ะ
เล่นเกมกันแล้ว
ออกค่ะ ออกไปเออ
เออเอาสิ
เพราะผมไม่มีแล้วคนถามว่าเป็นผู้เช็คให้เอาหมายเลขต่อไปรวมรวมเข้ากัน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 
อ่า หมายเลขมาแล้วต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลขต่อไปเลขเนี่ยหมายเลข
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดคน
เร็วเร็ว
ยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดคน
เป็นตำรวจค่ะ
ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลง
อย่าหยุดหยุด
นั่งลงได้แล้วนั่งลง
เร็ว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 
เอ็ด
เร็วใครได้แล้วนั่งลงใครครบแล้วนั่งลงใครได้ครบแล้วนั่งลงมาเร็ว
จักไผเป็นไผค่ะ
เร็วเร็วเร็วใครใครครบแล้วนั่งลง
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
ใครมั่นใจขนาดเร็วเร็ว
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งไอ้โดมกับเบียร์ไอ้โดมกับเบียร์บ้านนับไผ่แน่ไอ้โดมโดมเบียร์
โอเคกลุ่มนี้ผ่าน
กลุ่มนั้นเท่าไหนได้แล้วนั่ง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 
เอ้ย
อันนี้ครบหรือยังนี่ครบหรือยังยี่สิบเอ็ดหรือยังคะไปดึงมาค่ะไปดึงมาให้ครบ
เร็วๆนี่เดี๋ยวเหลือสองคนเท่าไหนเท่าไหนเร็วๆเร็วๆ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนับดีๆนับดีๆ
นับดีเร็ว นับเร็วเร็ว
ไปต้องไปต้องเอาตัวรอดเอาตัวรอด
ห้า สี่
ได้แล้วนั่งเอื้อนเอาแม่เอื้อนเอาแม่
สาม
กลุ่มได้ขาดกี่คนขาดกี่คนขาดสอง
สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา
ไปเลยไปเลย
หมดเวลา
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งหาหาจนพอไปแม่กุ้มนี่ไปหาแม่ไปหาเพื่อนแม่
ครบยางฝั่งโน้น
ไปเอาตัวรอดเจ้าของแม่ไม่ต้องว่าไม่ต้องฮักกันหลาย
ไม่ต้องหักกันไหนเอาตัวเราจะห้อยได้
แม่คือเอาตัวรอดตัวหนึ่งขาดกี่คน ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
เป็นตะม่วนเนาะ
ครบไป
อาเช็คแม่ละหนึ่งนับแม่ละหนึ่งนับกดนับ
อ่ะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครบกลุ่มนี้ครบไปนับกุ้งนั่นไปนับกุ้งนั่นนับหนึ่งไปนับกุ้งนั่นนับไปนี่
ครบแล้วเนี่ย ครบบอ
เอาคนละยี่สิบเอ็ดครบครับยี่สิบเอ็ดครบ
อันนี้ครบบอ
อากลุ่มนี้
ครบโน้น
ครบกลุ่มนู้น
อ้าว
อารวมเข้ามารวมเข้ามา
อันนี้ตกรอบ
เอาตัวรอดออกไปก่อนครับออกตัวออกไปก่อน เราจะหาผู้ชนะนะคะ
ไม่ต้องหักกันเนอะ
อ่าเพราะต้องหาการต้องเอาชนะต้อง
ไม่ต้องหักกัน เอาตัวรอดจากของกันไปได้
อ่ะทุกคนฟังทุกคนฟัง หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไปเจ็ดค่ะเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดได้แล้วนั่งเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนได้แล้วนั่งลง
สิบเอ็ด
เจ็ด
เก้า
เจ็ดคนเจ็ดคน
แปด เจ็ด
เจ็ดคน
หก
เจ็ดค เจ็ดคน
ห้า สี่สามสอง
เจ็ดคนเจ็ดคน
หนึ่ง หมดเวลา
นับเช็ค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 
อันนี้ก็ครบพอดี
หมดเวลาแล้วจ้าหมดเวลาแล้วจ้าผู้ใดต้องขอบคุณขึ้นตุย
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ตุยแล้วตุยแล้วอันนี้หมดเวลาแล้วหมดมีเวลานับกันกลุ่มพี่วรชัย ยกเท้าออกมาเลย มีเวลาแค่สิบวิมีเวลาแค่สิบวิมีเวลาแค่สิบวิ
เออ
มีเวลาแค่สิบวิเด้อ
ครบใช่ไหม ครบใช่ไหม
อ้าวฟังกติกาไหมบัดนี้เมื่อกี้มันลงโตฟังกติกาไหมมีเวลาแค่สิบวินาทีถ้านับพอศูนย์แล้วกลุ่มไหนยังเอินกันยุคขึ้นตายทั้งหมด
เออ ต้องเร็ว ต้องเร็ว
ฟังไหม
ต้องเร็ว
เกมนี้ over
ต้องเร็วเอาขยับเข้ามาจะขยับมากันไหมขยับเข้ามาหากันขยับเข้ามา
เย็น หมายเลขมรณะ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลขสิบสี่
สิบสี่เร็วสิบสี่สิบสี่คนแล้วสิบสี่คน
เริ่ม สี่ เก้า
สิบสี่คน
แปด
สิบสี่คน
เจ็ด
สิบสี่
หก
สิบสี่คน
ห้า
สิบสี่คนสิบสี่คน
สี่ สาม
สิบสี่คน
สอง
สิบสี่
หนึ่ง
สิบสี่
หมดเวลา หมดเวลา หมดเวลาสองสี่หกแปดสิบพอได้แล้วตุยตุยยกกลุ่มตุยยกกลุ่ม อันนี้ล่ะตุย
ไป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 
มีเวลาแค่สิบวิเอาเด้อวันนี้
ครบครบกลุ่มนั้นครบ
จับตาดู
อ่า
กลุ่มนี้กลุ่มนี้ครบไหมสิบสี่ไหมนี่ครบกลุ่มนั้นเด็กนับหนึ่งต้องเลี้ยวกว่านี้ต้องนับเลี้ยวกว่านี้
ครบแล้ว
สิบเจ็ดโอเคครบแล้ว
อ่ะ
หมายเลขต่อไป
หมายเลขต่อไป
หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป
สิบวินะ
หมายเลขต่อไปได้แก่ หมายเลขเก้าเก้าแล้วนั่งเก้าแล้วนั่งเก้าแล้วนั่ง
หมายเลขเก้า เก้า
เก้าแล้วนั่ง
แปด
เก้า
เจ็ด
เก้า
หก
แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
ห้า
ได้แล้วนั่ง
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา หมดเวลา ใครยืนอยู่ตุยเลยสองสี่หกแปดเก้า
เอาเช็คเช็คนับนับ
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกลุ่มนี้เขาไม่สิบกลุ่มนี้สิบออกยกแกง
ออกไปค่ะตุ้ยค่ะ
สิบออกยกแกง
ที่ออกรถแกงค่ะ
สิบออกยกแกง
ออกไปจะเหลือจะเหลือใครบ้างจะเหลือใครบ้าง
ฝั่งนั้นครบไหมใครเกินออก โอเค
อะตอนนี้เหลืออยู่สามสิบคนเอ้ยเลยมาเข้ามากลางๆเข้ามาเข้ามา
วาย อย่ามาใกล้ๆกัน
เข้ามา
สัมภาษณ์เนี่ย บอกว่าอย่าฮักกันหลายอย่าฮักกันหลาย
หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข
เจ็ด
หมายเลขเจ็ดเจ็ดแล้วนั่งเจ็ด
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดแล้วนั่งเจ็ดแล้วนั่ง
สานับไปไห้ยังบ่มีผู้ใดรอด
เจ็ดแล้วนั่งเจ็ดแล้วนั่ง
เจ็ด หก
เจ็ดแล้วนั่งเจ็ดแล้วนั่ง
ห้า สี่
เจ็ดแล้วนั่งเจ็ดแล้วนั่ง
สาม สองหนึ่งหมดเวลา
อันนั้นก็เกินแล้วเจ้านั่น
นับสองสี่หกเจ็ดครบสองสี่หกเจ็ดครบ
โอเค
สองสี่หกเจ็ดครบอ่ะอย่าเข้ามาสามคนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
จับมือกัน
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา หมายเลขต่อไป
ขอ ขอคนเร็วห้าวินะห้าวิ
หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป
หมายเลข
ได้แก่หมายเลขห้าค่ะห้า
หนึ่ง
ห้าห้าแล้วนั่ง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 
สอง สาม สี่ ห้า
โหกูแน่นานโหกูแน่นาน
เบิดเวลา โอเค โอเค หมายเลขต่อไป
เอาใครตุยออกไป
หมาย
ใครตุยออกไป ใครตุยออกไป หมายเลขต่อไปฟังให้ดี หมายเลขต่อไปได้แก่ หมายเลข
หก
หกหกแล้วนั่งหกแล้วนั่ง
หนึ่ง สอง สาม
หกแล้วนั่งหกหกหกแล้วนั่งหกแล้วนั่ง
สี่ ห้า เกินไหมสองสี่หกเกิน
อ่ะสองคนออกไป
เกิน
ใครตุยออกไป
อ่ะ
ใครตุยออกไป
แม
ใครตุยออกไป
ม
บาสนุกเกอร์
หมายเลขมรณะ หมายเลขสุดท้าย
คือผู้ชนะ
มีเวลาแค่สามวิ แค่สามวิ หมายเลขสุดท้ายได้แก่หมายเลขสิบรัก
สิบคนสิบคนสิบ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 
หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา
สิบสิบแล้วนั่งสิบแล้วนั่ง
เบิดเวลา เบิดเวลา หมดเวลาแล้วเพราะต้องดึงกัน ไม่ได้
อ๋อ ไม่มีผู้ชนะนะคะเกมนี้ เอา
เกม
เข้าหมู่ค่ะ เข้าหมู่
เกมที่ผมไม่ผู้ชนะจบ
ไม่ผู้ชนะ
เกมนี้ว่ามี
เอาโทษพุทธบ้าน
สิบเหรอ เออโอเคนะคะเดี๋ยวไปเชียร์กับเสียงวนนะคะแล้วเสียงวนจะให้รางวัลนะคะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะเดี๋ยวติดตาม
สุดแทน เอาข้อกลุ่มเดิม
ใหม่นะค
มาเข้ากลุ่มค่
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์
ะ
ะ
สามเบอร์.